ครับเขาจะมากินเนื้อย่างร้านใดนี่พี่
ร้านแม่คลา
แม่ขรา ไทยบาร์บีคิว
อะไรไม่ครับ
อะไรแม่คราเรอ โดยแม่ละ
ด้วย
โดยไม่ละ โอเค
ไอ้ ภาษายังที่พูดภาษายังไอ้
มันจะหกสิว่ะ
หาเล่า
บ่โห
ภาษาภาษาลาวเออเป็นไงด้วย
แน่ใจ
โดยกับครับค่ะ
ครับค่ะ
คำภาษาเขมรกับบาส
บาทบาท
บาสบาส
เลี้ยงบ้าน
จ้าจ้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่คือกินกันทั้งตำบลเลยนะชิ้นเนี้ย
หมูหรือไก่ไม่รู้
เออไก่แน่เลยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยหมูสามชั้นหมูสามชั้น
ในที่พูดที่ที่ที่ ไทย
เอาเลยอบตมันถ่ายไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มัน มันถ่ายการทรมานสัตว์ไม่ได้
อันนี้เอาไปลงก็ได้
ไม่ได้โดน
มันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาจิ้มไงเราก็แบบมิกซ์มันไปเลยไหนๆมัน
หอมดีว่ะ
ไหนๆมันก็รวมในท้องเอ้ยพริกหมูดิพริกหมูพริกหมู
งับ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 
เออพี่
ไม่อยากใส่พริก
กินพริกเลยแบบพริกนี่ แสบเด้อ
ไม่ ไม่อยากใส่พริก
กูถูกแล้วกู
เรียบร้อย
สุกฝั่งหนึ่ง
เรียบร้อย ได้การแล้วบ้าเนี่ย
มีไก่
ว้า
อืม ไม่ใช่นะ ไม่เจอไปได้
เรียบร้อย
เอา
ไม่
กระทะใหญ่ดีนะของแท้เหมือนเหมือนอยู่ กับที่บ่อย
มันไม่มีหมูแล้วเหรอในตู้เย็นไม่มีเลยหมดเหรอ
น้อยมั้งน่าจะซื้อมาอีกว่ะ
ป้ากินคนเดียวหมดแล้วเนี่ย
นี่กุมารน้อยคนเดียวก็เกลี้ยงแล้วนี่
ใช่
เอออันนี้ลง
อะไร ฮะ
เดี๋ยวแล้ว
อุ้ย
ครบแล้วมาแล้ว
เอามีผู้ใดละไป
ว่า
ไม่ต้องตีเยอะครับ
ว่าหนู
เอาโห
เอาหัวหน้าได้ไงล่ะแล้วใครจะเลี้ยงแล้วใครจะเลี้ยงพ่อ
เอา
ใครจะเลี้ยงพ่อถ้าเกิดเผาหัวหน้า
ใครแล้วแล้วใครจะอยู่กับอนาย
เออ ฮะ
ก็เอาเผาเลย
เผาใคร
อ๋อ
เผาข้างหน้าเลย
เอานี่
ฮะ
เอา
ไปเอาข้าวมาไป
มันจิ้มกินโชว์สักอันนี้อ่ะ
ไม่อยากกินข้าวด้วย
กิน
เอาข้าว
ไม่ไม่ไม่เหมือน
เออจิ้มกินอันนึง
ทำไมไม่กินข้าวกุมาร
กินเลย กินแต่หมูนะเซจรุ
ข้าวเราไป เออ
อันนี้อะไรเซจรุเจียน
จะซิลูเจียน คืออะไรวะ
ไม่สิรู้
อบต
เรียน
ไส้ซิลูเจียน
ไอ หมูปิ้งหมูย่างนี่เขาเรียกอะไรเซจรุอะไร
ครูอังครูอัง
เออเซจรุอังอ่ะ
ตุลังตุลัง
พี่อูก็ถามกุมารกุมารก็พูดได้หมดอ่ะ
เฮ้ยกุมารพูดคาแมได้แต่ไม่ยอม
ยำเซจรุอัง
พูด
นี่ มาเตะ แม่มึงงงดิกูพูดได้
งงงง
ตี
ตีเออกินเร็วกินเร็ว
ตีตี
เออมาตี
มาตีมาตีน้ำจิ้มเหรอคะ
ตี
เพพริก
น้ำจิ้มเผ็ด
ดีกว่า
โอ้กินเถอะลูกพี่
เออพี่อูเอาเร็ว
ไม่ไม่พี่ให้เด็กกินก่อน
เชิญเชิญเชิญแดก
เชิญฉันเถอะค่ะ
เชิญลงที่ฉันเลยค่ะ ปิ้งหมูให้เด็กก่อนเอาเด็ก กินกับข้าวไปเร็วไปเอาข้าวมา
มา
ทำไมไม่กินข้าวนี่เลือดจ่อยนี่พยาธิกินหมดแล้วนี่ไม่ยอมกินข้าวล่ะ
อืม
ตัวพวกกินห้องเย็นกินเด้กูมัน
ไม่ไม่อยากกินข้าว
แดกแดกแดกพุทธ
เอ้ยพี่กูทำไมมันจบแค่นี้
นี่ไข่
ทำไมมันไม่มีไอเนี่ยร้านกาแฟ
สามลูก สามสี่สามห้า
เออนี่ไง นี่ละ มีรูปนะ
สาม
ตันแค่ เนี่ย รถสามจีแล้ว อร่อยไหม
อืมโคตรอร่อย อันนี้อร่อยมาก
ครับผม
ถามจริง
จริง
โอ้หมูน้อยดีเนาะ
หมดแล้วนี่พี่
หมดแล้วเนี่ย คือเท่าไหร่นี่
นี่ไข่
น้ำจิ้มเหรอใช่ได้น้ำจิ้มเหรอ
อืม น้ำจิ้มก็อร่อย อร่อยนะ
อ๋อน้ำจิ้มอะอร่อย
น้ำจิ้มอร่อย
ทุกกี้มันเหมือนกันแหละแม่งอร่อยที่น้ำจิ้ม
เอาไฟวางไว้ทางนู้น
ไม่ยอมกินข้าวไอเด็กน้อย
มันกินแล้ว
นี่ร้านกาแฟ
แซ่บแซ่บร้านนี้
อืม
ได้การเลยล่ะ
แซ่บเหรอ
แมนครับต้มโคครับผม
อีกสักครู่
อีกสักครู่
เดี๋ยวได้กิน
นี่ครับเมื่อกี้ยังเห็นเต้นๆอยู่เลยครับ
มันกินยังเต้นเต้นอยู่ครับเดี๋ยวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ขาวสะอาดเหมือนอยู่ในแมคโคร
ครับอยู่ในแมคโครอยู่ในโลตัส
<laughs> ไก่โลตัส
มีผักไปเอาผักบอก
ไอโลตัสเลยครับ
นี่อันนี้ไปเอาไก่จากโลตัสมา
เอาไหม
ครับผม
เดี๋ยวผักมา มีผักด้วย
มันลบกลไกเร็วเลย
ลดนิดนึง
เออ
แป๊บเดียวไหมเมื่อกี้
นั่งลงเร็ว
ไม่เกินสิบนาที
พ่อทานกับข้าว
ลด กลไก
อืม ไม่ไม่ทัน
ไฟแรง
ความรู้สึกเหมือนกินหมูไม่สุกว่ะ
เอาชิ้นนี้ไหมล่ะนี่นี่ไหม้เลยนี่
นี่แหละอร่อย มันได้รสชาติ
เนี่ยในจานหนูก็มี
กินไม่สุกมันได้รสชาติหมูกระทะ
อืมกรอบ ครับ
ไอ้เกือบจิ้มผิดไอ้เหี้ย พาไปไหนแล้ววะ
ตับนี่ของใครนี่ลอยได้ไหม
ลอยได้ของหนูเองเอาไปเลย
มามาถือไฟฉายให้เร็วมาเนี่ย
นี่คุณละ อันนี้ไก่
ยัดตะไคร้เข้าไป
ยำตะไคร้ครับผม
ตะไคร้
ตะไคร้สักไคร้สักไคร้
สะไคร้
สักไคร้
สะไคร้
ตะไคร้ให้มันหอม
เดี๋ยวเอามือออกจากแป๊บนึงดู เลมอนกราส เอาเพิ่นคือบูปลาไปทั้งสัตว์บ่นี่
ใบบักกูดครับ
ไปเอาใบมะกรูด
ต้นบักใหญ่มันอยู่นั่นแหละ
ง่ายๆบ้านเฮา
โอ้หอมดีเลยว่ะ
ต้มโคก
ง่ายๆบ้านเฮา
สระกรวยสระกรวย
ใบมะกรูดอ่ะ
ใบบักกรูดสระกรวย
สะกรวยกับสะไคร้
จะกรวย สะไคร้ ต้มต้มเป๊ปซี่
ต้มเป๊ปซี่
อ่าต้มเป๊ปซี่
ต้มเป๊ปซี่มอน
มอนมอน
มอนต้มมอน
ต้มเป๊ปซี่
ต้มเป๊ปซี่
สงอรสงอรเป๊ปซี่
ไอ้หัว
สุรเป๊ปซี่นี่
อืมสงอรเป๊ปซี่
หัวแก๊สตันไอ้ขางนึงว่าประมาณนี้
บ่เดี๋ยวมันอันนั้นเองนะบ่เป็นหยัง
เอาเลย ใส่ยังน่ะ
ใบบักกูด
ใบมะกรูดเอามาโชว์นะโชว์ใบมะกรูดจักใบนะ
ใบมะกรูดใส่ยกไก่ขึ้นเบื้องนั่นยกไก่ขึ้นเออเขาเฮ็ดง่าย
เออ
ใบบักกูด
ๆเรียบง่ายครับผม
กับลามลีฟ
เอาเฮ็ดเมนูยังนี่ต้มโคกเนาะ
ต้มโคก
ไก่ต้มเป๊ปซี่หรือโคกโคก
ตกต้มโคกครับต้มโคกโคกทั้งขวดเลยนี่
โคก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 
ครับผม
ใส่โคกทั้งขวด
ครับ บ่ใส่ซ่าน้ำบ่
เอามาใส่เอามาใส่เอามาใส่ดิ
ซาบ้านเฮาปลูกบ่ได้
ใส่เลย
ซุ่มบักนาม้ามันสิจับ
อ่ะโอเค
ไม่ไปบ่ต้องอันนี้มันสลัดครับผม
โอเคเจอกันเลยอ่ะ โอเคอ่ะ โอเคเลย
ไก่ต้มโคก
ต้มโคก
ไก่ต้มโคก
เทน้ำปลาลงไปครับบัดนี้
น้ำปลาน้ำปลาจังน้อยครับมันจะได้
พีซอส ใส่โคกอีก
นิดนึงนิดนึงครับ ก็จังน้อยได้กินเลย
แซ่บเลยบัด
นี่ได้พริกสด
ใส่หมกม่วงวะใส่หมกม่วง
โอ้สีสีตำนะ
ตำน้ำพริกตำน้ำพริกเค็ดน้ำพริก
ตำปักพริก ผ่าเลย
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วตายแล้ว
มันใส่กระเทียมนะจังน้อย
บักพริกหน่อย
พริกหน่อยเฮาเฮ็ดน้ำจิ้มที่นี่
กระเทียมครับ กระเทียมพริก
เทียม บักพริก
garlic chili make on sauce เห็ดแจ่วครับ แจ่วไก่
เดี๋ยวไก่ต้มโคก บักพริก
ใส่บักพริกลงไป
ครับผม
กุตี้
ตี ตีตี กระติม
อะไรนะไอติม
กระติมกระติม
กระติมกระเทียม
กระติมกระเทียม
กระติม
อืม
นี่ครับเชฟจากคาแม
เชฟจากเขมรเขมรสเรนเขมรสเรน
คาแมสเรน
เขมรสเรนเชฟเขมรสเรน
ม่วง โอแมนบักนาว
นาว
โกรยโกรย
โปรย
โกรย จูโกรย
ว่าต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราปรุงรสได้เลยนะครับ
โรชแมล
โกรย
กรวยคืออะไร
โกรยคือมะนาว สปรุงหนึ่งเลย
น้ำปลา เห็ดเจียว
มะนาวมะนาวเปรี้ยว
น้ำตาล
น้ำตาลจัก
โกรยจู
fish sauce sugar
หน่อยครับ
ผู้ใดเขาเป็นผู้
น้ำปลาจังหน่อย
น้ำปลาจักหน่อยนัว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 
สอน
โอเคแล้วเนี่ย เราปรุงรสต่อ พริกหลาย
อุ้ยหอมหลาย
หอมลายหอมลาย ไก่เดือดแล้วสุกแล้วครับผม
เดือดแล้วสุกแล้ว มอน
เหมือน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 
มอน ต้มมอน
เหมือนเหมือนสงอรโคก
เหมือนสมอโคก
สงอรโคก
สงอรโคก
น้ำมัน
จะไง
น้ำมันแห้งแล้วแต่เราใส่อีกจักนิดเดียวนิดนึงให้มันให้มันได้รสชาติ
โอ้
โอเคครับ
เหมือนสงอรโคก
ไข่ต้มโคก
ไก่ต้มโคก
ใส่ถาดครับผม
จัดไป อุ้ยเป็นตาแซ่บเหรอวะ
โอ้สุกละสุกละ
บกพอดีเลย
พอดี บามพอดีครับ
สุดสุดยอดเลย
เดี๋ยวที่ครับอบตเดี๋ยวเทใส่นี่ครับ
แต่กัน
หอนปะ
ไก่เหมือนสงอรโคก
เหมือนสงอโคก
อืมเหมือนสงอรโคก
เขาจะฉีกกินตั้งตัวเลยแซ่บ
จัดไป
อ่ะ
หอนหอนบ่เอา
พร้อมที่จะ
เทที่
เสิร์ฟ
เสิร์ฟพร้อมที่จะเสิร์ฟ อยู่น้ำปลาเจงซัน
เออ
หน้าตาดีว่ะ
หอมมันจะหอมแล้วเราฉีกกินทั้งตัวเลย
น่าจะดี
จะไงสุดยอด
นี่สงันนะ
จะไงหน้าจะไงหน้า
แล้วเราค่อยไปฉีกกินตรงนู้น
เหมือนสงอรโคก
ใส่ไงท้องด้วย
มา ขอสู่ได้ที่ ทะเลสาบ
กุ้งกุลา
ทุ่งกุลา
ทุ่งกุลา
อืม
เออ ทำง่ายๆ
ทำง่ายๆ
ต้มโค้ก
ต้มโคก
ใส่โคกไปสามขวดเท่านั้นล่ะ
ใส่โคกไปสองขวด จึงเหมือนจึงเหมือน จึง
ตรีน
จึงเวียจึงเวีย
จึงเวีย
ขามัน
ตีนไก่
ตีนไก่
จึงจึงมอน
จึงเหมือน
จึงเมื่อน
แป๊บนึงครับเราต้องเทน้ำใส่ด้วยครับเพราะว่าเราจะกินน้ำใช่ครับผมเราจะใส่น้ำลองลองลงไปนี่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อนะ
ได้กัน
เหมือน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 สงอรโคก
เหมือนสำรองโคก
เหมือนสงอรโคก เหมือน
ที่กลิ่นอันนี้ไม่ใช่ไหมนะมันจะเป็นโค้ก
โคกมันมันมัน
อะไรมัน มันจะอร่อยมากเลย
เอาเอาไปก่อนเอาเอาไปก่อนเอาไอ้นี่ออกไปก่อน
นี่ครับ
เอาละ
อืม
สุดยอดหิวเขาอะครับผมนะครับชอบทำง่ายๆเมนูนี้
สุดยอดเลย
คิดถึง
โอ้กระเดา
อ่อนไร
กระเดากระเดา
เออเดี๋ยวนะเอาสวัสดมาให้ใส่ละเอียด
กูว่ากูได้
น้ำจิ้มเนอะ
ฉากกับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
หม้อนี้แน่นอน
เฮ้ยใส่แก้วเฮานี่
อืมแก้วอยู่นี่
โอ้ย
ฝ่ายเราคนใช้อันนี้ เอาไป ทำไมขาหลุดอ่ะ
มันเปื่อยมากไง
ไม่ได้กินโดนอะไรเลยกินสมัยเด็กหน่อยนักเรียน
ผม
เคยกิน
กินแหนผมกินไก่
จริงป่ะ
จริงแต่ก่อนชอบทำกินง่ายๆ
ต้มต้มน้ำปลาครับผมคือไก่ต้มน้ำปลา
ครับ ต้มน้ำปลาก็ได้
หนูว่าหนูโดนไอ้
ต้มโค้ก
ต้มโคกก็ได้ครับแต่
นี้แน่เลย
ครับผม
รสชาติคล้ายๆกัน โค้กมันจะออกหอมหวานเค็มนิดหน่อย
มันต้องมืออ่ะ
ก็กินมือไงที่เอามาให้ก็คือเราใช้ช้อนเราใช้มือฉีกฉีกฉีกแล้วจ้ำน้ำจิ้มไหม
ก็มือมือมือเลยเนี่ย เอาเอา
ลุงกินต้องลุงกินอะตรงนี้มันหก
มีมีมีแค่เฮ้ามีแค่เฮ้าหาคน
ต้องกิน
ไป
เดี๋ยวให้มันหยุดร้อนนิดนึงแล้วก็ใช้ช้อนแล้วก็ฉีกกินทีละนิดทีนิดทีนิด
อ๋อมันจะหวานหวาน
มีมีมีแค่เฮ้าหาคน
ไม่ต้องต้องกินใส่น้ำแล้วก็ใส่เนี่ย
ต้องใช้มือมีแค่เฮ้าหาคน
ไม่เห่าไม่เห่า
เฮ้า
เศร้าห่อเนี่ย
น่ากินมากเลย
เปื่อยหลายเนาะเสียบหลาย
เงินเปื่อยแหละมันง่ายมันมันครับผม
ซีมจังหน่อยก่อน
อยู่ ใน ปืนเราอยู่ตรงไหน
อืม
จิ้มเลยน้ำจิ้มโอเคได้ที่มาก
อะไร
จะเคล็ดจะเคล็ด ไฟเช็ค
มันที่กลิ่นหวานไม่ไม่มีน้ำตาลนะเป็นโค้ก โค้กมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่
เนี่ย
ไก่ไก่ไก่เปื่อยนิ่มแห้ง
ผมว่ามันก็คือคือคือต้มน้ำปลาแล้วมันมันใช่
แม่นครับคือกันคือกันคือกัน
แต่ต้มน้ำปลามันก็เสียไปอีกหนึ่งสูตรของผมอ่ะต้มน้ำปลาขอบคุณครับ
แซ่บอีกอย่างนึงครับ
ไก่ต้มโค้กสุดยอด
เป็นกลิ่นโค้กเลยอะเอามาต่อแซ่บ
นี่ครับไก่ต้มโค้กครับอภินันทนาการจากหัวหน้า ไก่ของ อบต
ไก่อบตไก่อบต
ไก่อบต
ไก่ต่อ
อบตผี
อบตผี
อือหือ
ภาษาเขมรเขาว่าจะไหนนะอบตผี
อบตขโมย
อบตขโมย
อร่อยมากครับถึงก็
พีอ่ะทำว่าพีอ่ะ
วัยรุ่นเขาเรียกวัยรุ่นเขาเรียกก็เลยถาม
มันซ่าๆนะ
ครับซาซา
หลังซาซ่ามันซาซ่าคือมันอยากมีเรื่อง
ซาซาซาบ่ มีเรื่องบ่
ภูเบียร์ไป
ฮะ
เบียร์กูเบียร์ไว้แบบกูเบียร์เลย
เอาไปใส่มือฉีกรถ
วันไหน
ตุ๊
วันนั้น
ซานี่ผู้เวีย
อยู่สารวัน คืนที่จะกลับแล้วอะ ไปนั่งร้านเบียร์ คือรู้อย่างเดียวว่า
นี่มันต้องใส่น้ำปลาอีกสักนิดนึง
ในร้านเขาไม่ตีกันเขาก็ตีกูอ่ะสองอย่าง
บวกแน่นอนอ่ะ
โอ้ยคือโดนบวกแน่นอนแม่งเดินเข้าไปในร้านแม่งทั้งร้านอะสายตาหันมาดูอยู่สามคนอะ
ต้องใส่น้ำปลาหน่อยไปนิดนึงแต่ก็โอเค
มันหวานไหมอ่ะ
ก็ไม่เชิงคือมันจะออกกลิ่นโค้กอะแต่ปกติมันต้องใส่น้ำปลาเพื่อ
อ๋อถ้าใส่น้ำปลามันก็จะแบบเค็มๆขึ้นมาหน่อย
ใช่แล้วแล้วมันจะได้แต่แต่เท่านี้โอเคแล้ว
เอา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 น้ำพริกเราน่ะ
น้ำพริกนั่นแหละกินเน้นน้ำพริก
จิ้ม อืม
แต่ไก่เปื่อยดีดีไหม
ว่าไงว่าไงว่าไง
โอ้เปื่อยแล้วเนาะ
ง่ายคุย
เบิ่งที่ล่ะเบิ่ง
โคกโซนั่นแหละโคก ขวดหนึ่งเลยก็อีกครึ่งนึง
ขวดขวดครึ่งเนาะ
อ่า
โอ้แต่ไก่เจ้ามันออกเหนียวเหนียวจังหน่อยวะไก่ไก่บ้านเนาะ
ไก่ไก่บ้านมันบ่ทันไงได้นี่ก็กำลังพอกินได้แต่
กำลังประมาณนี้แหละ
ครับผมแต่ผมบ่ฮู้ว่ามันเหนียวอีหยังจังไดนี่ผมก็บ่จัก อันจริงนี่ต้มนี่น้ำบัก
แซ่บอีหลีวะ
แบบนี้ผม
เอาปีกก่อนนะเอาปีกเอาปีก
ที่ผมว่าหานผมให้ลุงไปสามปีแล้ว
เออเดี๋ยว เออนั่นแหละน้องฝ้ายฉีกเลยนั่นแหละแซ่บละเปื่
โอ้ยมันเปื่อยมาก
นี่แหละที่ให้ทำแบบนี้แหละกิน
อยมากจิ้มจิ้มน้ำจิ้มไม่หลายเด้อ
ไก่อบต
มันจะเน้นไปที่น้ำจิ้มด้วยแต่อันนี้มันจะกินโคก
มอนมอนต้มมอน
เฮ้ยเอาตัวเองเลย
เหมือนต้มโคก
เหมือนต้มโคก
ฮะ
เหมือนสงอรโคก
เหมือนสรองหรือโครก
เหมือนสมอโคก
เหมือนสงอรโคก
เหมือนสมอโคก
โคกสระบเคบเฮ
พี่กูดกินเลยพี่กูดเค็มจริง
จานน้ำจิ้มมาหลายน้องฝ้าย น้ำจิ้ม
เหนียวดิ
อืม
ไม่กินตะไคร้
สุดๆ
มะกรูด
หอมเครื่องน้ำจิ้มมาเยอะ
แซ่บป่ะ
ตัดกันอร่อยมาก ว้าว
work work work
เพราะไอ้นี่มันอ่ะอยู่
โอ้นัวอะไรกินยังเนี่ย มันไม่ร้อนแล้วเนี่ยจิ้มน้ำจิ้ม
จริงๆ
น้ำจิ้มเทใส่
นี่จอน
เออเทไปเลย
<laughs>
เทไปโลด
เห็นกับพวกคนแบบนี้
เยี่ยมจิ้มเยี่ยมจิ้ม
มันมันเปื่อยหลายไหม
เปื่อยมาก
โอ้เนาะ
เพื่ออะไรบ่ ผมว่าจะต้มอีกดิ
เปื่อยเปื่อยหลายหลายไหมเบิ่งสิล่ะ รุดเบิดไหม
มันเปื่อยมันเปื่อยแล้วล่ะครับผม
โอ้โหโคตรเปื่อยอ่ะ
มันหลอนมันหลอน
ดูดิอร่อยไหม
มันหล่อนภาษาลาวเขาว่ามันหล่อน
มันหลอน
ครับภาษาลาวแถว
ร่อน
ภาษาใต้ว่าไงภาษาใต้
ร่อนเหรอ ร่อนหลุด
มันเปื่อย
มันเปื่อยเออมันเปื่อยแล้ว
มันเปื่อยไรนี่
มันเปื่อย
มันเปื่อยไรนี่
มันเปื่อยป่าไร่ป่าไร่
พี่อูครับ
ป่าไร่
เอาเลยพี่
เอาเลยครับ
สงสารมันใช่ไหมล่ะ
ให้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 อบต อบต
เออ
อาบางกว้าง
มือจิ้มจิ้มเลยครับ
ทำไมพี่กูพี่อู๋ไม่กินอ่ะ
อืม
ชงันนะ
จังไง
ชงัน ชงันจรัน
จังไงกำลัง
ไก่เปื่อย
ชงัน
พลัง
ดีเนาะ
คลั่ง
มั่วตลอดเลยจนเลย
ให้กูพูดกับเด็กเมื่อกี้เขางงเลยกูพูดอะไรไม่รู้
เออพูดอะไรของมึงอ่ะคือที่เงียบไปคือมึงพูดอะไรของมึงอยู่อะไรเงี้ย
<laughs> พี่กินอยู่พี่อยากให้อบตกินอบตไม่ค่อยได้กินไง กินเป็นพวกเขาดิ เรื่อย
แก้มเรื่อยๆ
เฮ้ยเนื้ออะไรตรงนี้เนื้ออะไรเนื้ออกเหรอ
อย่าจิ้มหลายอย่าจิ้มหลาย
เนื้ออกอร่อยมาก
เฮ้ยชอบไม่ชอบ
น้ำจิ้มอย่าจิ้มหลาย
อ่า
อร่อยมาก
จิ้มน้อยๆมันจะเสียบ
จิ้มน้ำจิ้ม
หวานเจี๊ยบ
มันจะออกรสชาติโค้กล้วนๆเลยนั่นแหละนิดเดียวนิดเดียวละ
จิ้มน้อยๆ
อืม อาซา
ภาษา
อืมอืมอืม
มันต้องโจกเอาเลย
อืม
ตับอยู่ตรงนี้เหรอ
เอามือโจรถ
เอาเลยพี่กล้วย
ช้อนส้อมช้อนส้อม
จัดการแล้วครับ
จังไง
แหวกออก
ชงัน
เออ จังไงจังไง แล้วมันอยู่ข้างใน
เอาคุณมึงมักเพียวดิ ไม่คนงั้นสิ
นี่นี่
กูรู้แล้วไม่คนยังไงคราวนี้
ชำนาญนี่นี่
ตับตับตับ
ตับ
เว้ยถูกกล้องกู
ฮะโดนเหรอ
ไอสัตว์ ก็เล่น อันนั้นอะไรตับเหรอ
ตับ
เปื่อยไปแล้วเปื่อยแห้งอีดีขนาดเมืองที่ล่ะ
ตับ ตับแข็งเหรอ
รุดเลย
สีดำ
ตับแข็ง
พอมันเปื่อยอยู่บ้าง
กะทิกะทินี่ดินี่พี่
โอ้แซ่บหลายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 ไอ้หมูกระทะไอ้ไฟก่อนให้หมดก่อน ผมชอบแบบนี้คือ
ใส่มือเลยหนูฝ่ายแซ่บหลาย
แซ่บ อร่อยอร่อยแต่ถ้ามันเค็มสักนิดอร่อยเค็มสักนิด
บีบบีบน้ำปลาใส่ปากก่อน
เนาะ
ไม่ปกติ
เอาบอเอาน้ำปลาเนี่ยเทไปเลย
เออบีบน้ำปลาใส่ปากก่อน
ต้องใส่น้ำปลาเยอะกว่านี้นิดนึง จริงๆมันต้องรสชาติเค็ม
เฮ้ยบ้าได้แล้ว